รุ่นนี้ดีไซน์ใหม่ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ แล้วก็ผ้าพิเศษมาก ผ้า2 เลเยอร์นะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดในคลิป และราคาดีมากค่ะ 1,190 บาท มีของแถมให้ด้วยนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว ดูคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับnisaเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ รอบนี้เป็นงานใหม่แบบใหม่ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้พิเศษมากๆ ความพิเศษหลายชั้นหลายตอนมาก พิเศษหนึ่งคือเป็นลูกไม้เลเยอร์นะคะ เป็นลูกไม้เลเยอร์ที่แบบเดี๋ยวดิให้ดูรายละเอียดในงานในกลางคลิปนะ แต่แจ้งไว้ก่อน นอกแท้ยุโรปแท้หิ้วเข้ามานะคะ เนี่ยคือลูกไม้งามมาก และมีจำนวนจำกัดมากๆ เนื่องจากความยุโรป ผ้าลูกไม้1ไม้นะคะ เขาจะมีไม่เกิน 13-14 หลา หมายความว่าผ้า1ม้วนนี่ทำเสื้อได้แค่ไม่เกิน 20 ตัว รุ่นนี้มี4สีงานมีแค่ 80 ตัวนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งราคาพิเศษนะคะ ปกติถ้ารุ่นไหนเปิดตัวนี่จะทำราคาลดให้รุ่นนี้เช่นกันค่ะ รอบเปิดตัวนะคะ นี่จริงๆนี่คำนวณต้นทุนมาแล้วต้องขาย 1,290 นี่ลดให้เลย 100 บาท เหลือ 1,190 บาทนะคะ รอบรีพีทกลับไปราคาเดิมนะคะ แล้วก็พิเศษ 3 มีของแถมให้ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นถุงผ้าเนี่ยค่ะ ถุงหิ้ว ถุงผ้ากระสอบของอีเกีย อีเกียแท้นะคะ เพราะนี่ขับรถไปซื้อมาเองที่ อีเกียบางนานะคะ เรื่องที่แจกอันเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ได้อยากตั้งใจแจก <laughs> ไม่ได้มีโอกาสไหนแจกเลย แต่นี่ไปร่วมงานแต่งงานงานหนึ่งมา แล้วน้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาแจกถุงเนี้ยเป็นของชำร่วย แล้วนี่เอามาใช้อ่ะ แล้วแบบมันใช้ดีมากอ่ะ มันพับพับพับเก็บใส่กระเป๋า แล้วพอกางออกมันจุมาก ไปเซเว่นเอ่ย ไปตลาดเอ่ย ไปไหนมาไหน แล้วแบบเขามี2หูหิ้วอ่ะ อันนี้ฉันเป็นพรีเซนเตอร์อีเกีย แต่อยาก present จริงคือมันใช้ดีจริงๆ แล้วมันเบาแบบเบามาก แล้วมันจุเนี่ยค่ะ แล้วมี2หูหิ้ว มีหูหิ้วสั้น หูหิ้วยาวแบบสะพายไหล่ได้เงี้ย ก็เดี๋ยวนี้แถมไป รุ่นนี้นี่แถมไปให้กับเสื้อทุกตัวนะคะ ใครสั่งเสื้อรุ่นนี้1ตัวได้ถุง1ใบ สั่ง2ตัวได้ถุง2ใบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงานกันดีกว่า รุ่นนี้ค่ะดีไซน์ใหม่นะคะ ราคาเบาๆด้วยนะคะ รายละเอียดงานดีมาก เดี๋ยวนี้เอาให้ดูก่อน ที่นี้แจ้งไว้ตั้งแต่แรกว่าลูกไม้2 เลเยอร์ ลูกค้าเห็นไหมคะ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นผ้าตะข่ายธรรมดา เป็นผ้าบุหงาธรรมดา แต่อันนี้มันเป็นเนื้อลูกไม้1ชั้น แล้วก็ปักดอกไปอีก1ชั้น เห็นไหมคะ ลูกไม้งามมาก และก็บอกอยากจะบอกเลยว่าที่เราเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกไม้2เลเยอร์ขนาดเนี้ย คืองามมากจริงๆ งามแบบงามแบบ ไม่ทราบจะบอกยังไง อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย ปกติจะเป็นตะข่ายนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ แต่อันเนี้ย2เลเยอร์เป็นลูกไม้ ก็คือเอาผ้าลูกไม้อะธรรมดามา แล้วปักดอกลงไปเป็นลูกไม้อีกทีหนึ่งนะคะ งามทุกมิติจริงๆ แล้วนี้ก็ทำเนี่ยค่ะ ใส่ปกมาให้แบบนี้นะคะ เป็นปกหลอกนะคะ เวลาใส่ผอมแน่นอน เพราะเส้นโค้งตรงนี้ เพราะเส้นโค้งตรงนี้ตรงนี้ ตัวนี้การันตีใส่แล้วดูหลอกตามากๆ ด้วยความดีไซน์คอแหลม แต่จริงๆเป็นคอกลมเห็นไหมคะ เป็นคอกลมนะคะ แต่ดีไซน์ให้แหลมลงมาแบบนี้ พรางตา พรางตัว ใส่แล้วดูผอม การันตีเนี่ยค่ะ เนี่ยคือใส่แล้วแบบดูผอมแน่นอน 100% นะคะ ซิปเป็นซิปหลังค่ะ เมื่อสวมใส่หัวซิปอยู่ด้านบนนะคะ แล้วซิปให้อันนี้ให้ช่างเนี่ยใส่ซิปจนถึงปลายตรงนี้เลยนะคะ หมายความว่าลูกค้ารูดจนสุดสวมจากด้านล่างขึ้นมา แล้วก็ความพิเศษอีกอันหนึ่งคือเห็นกระดุมไหมคะ กระดุมเป็นกระดุมปั๊มลูกไม้นะคะ นี่ให้ช่างเอาเนื้อลูกไม้มาปั๊มเป็นกระดุม ไม่มีที่ไหนนะคะ ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน เพราะเนื่องจากว่ากระดุมปั๊มลูกไม้มันจะระเบิดง่าย แต่นี้แบบ ให้ช่างทำทีละอันแล้วดึงดูทีละอันเลยว่ามันแข็งแรงพอไหม รับรองได้ค่ะว่าแบบอันเนี้ย ทำไมถึงทำกระดุมลูกไม้ เพราะเพื่อที่จะให้แมทกับเสื้อด้านบนยังไงคะ เนี่ยทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดทุกอย่าง คิดมาแล้วหมดอะค่ะ แล้วแบบ สวยสีแรกที่นิสาใส่ก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ เนี่ยค่ะสวยตามรูปเลยค่ะ อันนี้คือถ่ายจากของจริงนะคะ คือไม่อยากจะคุยว่าเสื้อเราอะสวยขนาดที่ว่ามีคนถามว่า สินค้าจริงอะจะเหมือนในรูปไหม เพราะว่าในรูปอะมันดูสวยเกินไป แล้วราคาแบบเนี้ยจะบอกเลยว่าก็ไอ้ที่ถ่ายรูปก็คือสินค้าจริงนั่นแหละค่ะ บางท่านได้เสื้อตัวที่ขึ้นหุ่นไปด้วยซ้ำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูสีที่2กันนะคะ สีที่2ของเรานะคะ ก็จะเป็นสีโอโรสแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูรูปนิ่งได้เลยค่ะ จะเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะ ออกโอโรสเลย ตัวนี้สีอ่อนนะคะ ต้องแจ้งนิดหนึ่งเป็นสีโอโรสอ่อน ดังนั้นใส่ได้กับทุกผ้าถุงเลยนะคะ ท่านไหนมีผ้าถุงมัดหมี่ มีผ้าถุงลายจกนะ ยิ่งแบบมีพวกที่แบบจกสีเข้มๆอ่ะ ยังหาเสื้อใส่คู่ไม่ได้ ตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะ สีที่3นะคะ จะเป็นสีเทาเงินแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นี่มี สีเทาเข้ามา แต่ว่าจะเป็นสีเทานกพิราบ สีเทาอมฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลายท่านค่ะหลังไมค์มาถามว่าอยากได้เทาสว่างๆอ่ะ จัดให้บ้างสิ เพราะว่าอยากใส่เสื้อสีเทาบ้าง สว่างพอไหมคะ สวยพอไหมคะสำหรับสีนี้ ใส่แล้วดูภูมิฐานมาก ใส่แล้วแบบดูดีมากๆ ดูงามสง่ามากๆเลยค่ะสำหรับสีเทาตัวนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีสุดท้ายของเรากันนะคะ สีสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคะ สวยงามสง่ามากๆ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ การงานบวชมาเยอะแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้เองโดน3งานนะคะ ปีนี้ ท่านไหนนะคะ เป็นคุณน้า คุณป้า คุณย่า คุณยายของพ่อนาคนะคะ จะไปร่วมงานบุญ เรียนเชิญค่ะ ตัวนี้เป็นคำตอบที่เหมาะสมมาก ใส่ออกมาแล้วนะคะ รับรองว่าสวยกว่าใครในเฟรมแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ 4 สีตามที่ดูกันไปเลยนะคะ ก็ชมพูกลีบบัวนะคะ แล้วก็สีอะไรนะ สีโอโรส แล้วก็สีเทาเงินนะคะ แล้วก็สีขาวมุก รุ่นนี้ค่ะปกตินะคะวิตั้งราคาขายไว้คำนวณต้นทุนไว้ที่ 1,290 บาทค่ะ โปรเปิดตัวรุ่นใหม่นะคะ จัดให้ที่ 1,190 บาทค่ะ ท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกโอนเงินทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีของแถมตามที่นิสาโชว์ให้ดูเมื่อต้นคลิปด้วยค่ะ ไซส์มี 38 40 42 44 46 เช่นเคยค่ะ ท่านไหนไม่แน่ใจเรื่องไซส์โทรมาสอบถามได้นะคะ 062-824-7456 หรือว่า LINE ตรงนี้ก็ได้นะคะ ใส่ at sign ไปนะคะ แล้วก็ NISAA นะคะ มีทีมงานของนิสารอตอบตรงนี้ ส่วนเบอร์โทรนิสาตอบเองค่ะ ยังไงก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ